พวกมึงอยากเต้น WORLD กันปะ
วีกูอยากเต้นเอากูกับนี้ไปด้วย นี้เร็วๆมาจองคิวด่วน
เอาด้วยค่ะอยากเต้นค่ะ แต่อีก10คนจะหาจากไหนอะมึง
เรื่องคนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูหาให้แป๊บ
อ่ะ เริ่มแกะท่าแป๊บ
เริ่มเลยพรุ่งนี้เจอกัน
The next morning.
โย่
เอา
<laughs>
ไม่เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือน
ไฮ
โย่
เอา
วันนี้เรามีภารกิจลับ เป็นภารกิจที่เรียกได้ว่า เจ้าไทยเจ้าไทย ต้องเล่นตามมึงเนี่ย
แคทเธอรีนดีไหม
วันนี้นะคะด้วยความที่พวกเราสามคนเนี่ยอยากหาเรื่องเข้าใส่ตัวเรานะคะ เพราะว่าเราอยากจะเต้นเพลง World
천국의 데자뷰 지금부터는 널 만나 인터뷰
ของ SEVENTEEN
ใครบอกกันที่คอนเสิร์ตแล้วมึงสิคนช้า ไม่เป็นโห
ผม
Tell me now no.
วันนี้นะคะเราจะมาซ้อมเต้นเพลง World กันค่ะทุกคนด้วยความที่เพลงใหม่อ่ะ มันดูเหมือนจะ
เหมือนจะ
ไม่ยากมาก คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปรวบรวมการซ้อมเต้นของเรา ไม่ว่าจะเป็นอะไร
จะบอกว่าภารกิจเนี่ยค่อนข้าง fix วันด้วย
ใช่
เพราะว่านินาจะไม่อยู่ประเทศไทย
ไม่ใช่
ไม่อยู่กรุงเทพจะไปทำธุระก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อย ก็คืออาทิตย์นี้แล้วก็อาทิตย์หน้าในการซ้อมแล้วก็ในการอัดคลิปเลย
ถูกต้อง
รวมๆแล้วว่า4วัน
ใช่
ซ้อม4วันไม่รวมอัดไม่รวม
ซ้อม4วันถ่ายอีกวันหนึ่ง
เป็น5หมด
เป็น5วัน
จริงเหรอ
เรื่องจริงซึ่ง
ขอเพิ่มอีกวัน
ไม่ได้ไม่มีเวลาแล้ว
แล้วคือวันหนึ่งแค่แบบชั่วโมง2ชั่วโมงปะ
ก็อาจจะแบบว่า2-3ชั่วโมงแล้วแต่ว่าแบบว่าใครอะไรยังไงแต่ว่าพวกเราก็จะสู้เต็มที่เราจะทำเต็มที่แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคลิปอาจจะออกมาดูแบบให้เน้น enjoy ให้ทุกคนเน้นดูว่าเฮ้ยน่ารักกระหลัดน่ารักอะไรอย่างนี้ละกันเนาะ
ขอร้องขอร้องขอร้อง
เพราะว่าเราอาจจะทำได้ไม่เป๊ะ
คอนเทนต์คนใจ
เป็นคอนเทนต์นะทุกคนท่องเอาไว้
มันคือคอนเทนต์ที่กระหลัด
อยากทำ
กระหลัดสามหน่อนี้อยากทำอยากเต้น
อยากทำแต่ว่าคือน้องๆในทีมที่จะมาเต้นด้วยกันเนี่ยก็มีกระหลัดด้วยนะทุกคนซึ่งเราก็มาดูกันละกันว่าจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ก็เดี๋ยวพอเจอน้องๆคนอื่นด้วยก็เดี๋ยวจะแนะนำว่าใครโคบเป็นใครใครชื่ออะไรบ้างก็เดี๋ยวถ้าชอบคนไหนก็ไปติดตาม
เขาอยากจะขึ้น IG ให้เลย ตอนนี้ขึ้นเราสังคมก่อนไป follow กันได้นะคะ
ขึ้นมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มาเลยค่ะ
แล้วเราสามคนเป็นใครกันบ้างก่อนดี
อ่ะเริ่ม อ่ะพี่โคว่าเป็นใครคะ
พี่โคเวอร์เป็นมินกยูค่ะ
มิกยูมีกระใจนะ มิกยูสายแบลนะคะวันนี้อ่ะวี่เขาว่าเป็นใครคะ
เป็นพี่โฮชิ ค่ะ โหล่างเลย
ดูไม่ยากเนาะอ่ะส่วนนี้เป็นพี่โจชัวค่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่เป็นเจ้าฮันเพราะน้องอีกคนนึงอ่ะเขา cover เป็นเจ้าฮันอยู่แล้วด้วย
ใช่
ก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไร
ไปเลย
ใช่นี่ก็มีความเป็นโจชัวอยู่นะ
อ๋อแล้ว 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 เมื่อกี้กูหยุดเลย
กูเฮ้ยเลยอ่ะกูไม่เคยหันไปให้แต่
กำลังจะอธิบายทุกคนว่าอะไรยังไงพอมึงพูดกูหยุดเลยอ่ะ
กูเฮ้ยเลยเมื่อกี้
แต่ว่าก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้ในคลิปเราจะไม่มีผู้ชายเลยทุกคนเราจะเป็นแบบว่า girl gang
สาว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 ที่มันร้องเพลงเดียวกันพร้อมกันนี่แหละ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบว่าอยากทำ
อยากทำมานานแล้วเรารู้สึกว่าเพลงเซฟอะที่ผ่านมาเต้นไม่ได้เลยสักเพลง เพลงจริงๆสักเพลงอ่ะก็ฝากกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพวกเราซ้อมเต้น4 วันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มึงกูไม่ไหวแล้วว่ะ กูอะอยากทำมานานแล้วเว้ยแต่แบบพอมาเจอแบบเนี้ย คือกูท้อว่ะ
ไม่เอาแล้วว่าพวกเราเลิกเต้นกันเลยดีไหมอ่ะ
เออหรือเราไม่ควรทำแล้ววะ ทำไมปัญหามันเยอะขนาดนี้วะมึง หรือว่าพวกเราควรบอกน้องดีวะ
ลองบอกดู กูว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆว่ะ
จังหวะไม่เท่ากันเลยค่ะแม่
ไอวี่จังหวะเพี้ยนมากเลยช่วยกูด้วย
เราเพลงใหม่ด้วยค่ะ
กูจะไปนั่งห้องคุก
มันจะเริ่มท่อนที่หัวใหม่อะ
ต่อ
ท่อนนะ
วีก็คือวี อูเหมือนมันแค่นี้ใช่ไหม แล้วค่อยแงะเอ็น อ๋อ
ไป ไป ไป
ออก ออก เหมือนผีใช่ไหม
พี่ใช่ไหมพี่บิดส้นเท้าตอนพี่บิดอย่างนี้เตะ เตะแอนเตะ
อ๋อยกขาขึ้นเฉย
เออเหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหมเออมือเป็นเตะอย่างนี้ มาเชิบ
พี่ทำได้
แต่ถ้าเห็นต้นไม้แล้วบ้างแล้วมือบิดส้น
ส้น
แอนส้น
แอนส้น
เออต่อไปคือตัวนี้ต่อไปคือข้างซ้ายมันเป็นที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยปะแต่ว่าแค่ตอนแตะแตะเออแต่ตอนมันส้นเข้าแตะ แตะแอนแตะเออได้แล้วเอาไหลลงเป็นลง
ตรงนี้ เป็นลงทำไมไม่ทำไมต้องเป็นกู
อยากให้พี่บอกมาพี่กูใหญ่กูเลย
เพลงเตะ
น้องพี่เรา
ทำได้เว้ย
เราทำได้เราทำได้
ได้เว้ย แกะ คือบอกความแบบพี่ใช่ไหมปุ๊บพี่ก็หักเลยเป็นแกะฮะแอนหูปะปะ แล้วก็ In my new world.
Hey, Put it on, put it on me. You got this, put it on, put it on me.
คิด
Knock, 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 on heaven's door.
เฮ้ย
วันที่สองแล้วค่ะทุกคนกับการ อันจริงๆมันคือวันแรก
เพราะว่ามาเจอกับคนอื่นไง
ใช่แต่เราอะแอบใช้เวลาโกงเพราะว่า
เป็นคนแก่ กลุ่มหนึ่งที่ต้องมาอยู่กับเด็กมัธยม
ถูกเราก็เลยแอบซ้อมมาก่อน
กับเด็กสาววัยทำงาน
ใช่ซึ่งตอนนี้เราก็เจอน้องๆกันเราบ้างจากคนแรกเลยอาหารไปฝั่งนู้นเลย ใครเป็นใคร
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
สวัสดีค่ะนางงามไทยนะคะ
เดินผ่านมาเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เร็วชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อดีม
ชื่อดีมเป็นใครเขาเป็นใครเป็นอะไรเป็นใครนะ
บู
บู บูเออ
นี่เป็นไงผมแดงจะเป็นน้องบูแซ่บนะ
แต่อยากเป็นพี่แปะ
เออ
ต่อไปนุ่นเขากำลังแกะท่าอยู่ไม่ใช่มือ ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยอันนี้ได้เลยอ่ะเป็นดาว TikTok
อุ้ย เห็นเชีย
สวยเลยอ่ะ
ดาวติ๊ก
ดาวติ๊กนะคนเนี้ย
อ่ะพูดดิ
อ่ะพูดดิ น้องเป็นใครอ่ะน้องเป็นใครอ่ะ
เออ
character เขาก็วัดอวนใจนะ
วัดอวนใจ
กูไม่ได้เป็นจอใครค่ะกูไม่ได้เป็นจอชัวแทนมันมีคนเป็นจอ
นี้ คนต่อไปเลยไหมคะ ใครไม่รู้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวชื่ออะไรคะ เรายืนมุม เรายืนมุม ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
ชื่อปอ เขาว่าเป็นใครวันนี้
เป็น DK
ยาย เป็น DK คนต่อไปคนต่อไป สวัสดีค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากตากล้องมากเลยอะ อยากเป็นตากล้องมากเลยอะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อ Famui ค่ะ
ชื่อ Famui นะโอเคเขาว่าเป็นใครคะวันนี้
Vernon
คนอื่นมาแล้วทุกคน คนอื่นมาแล้ว สวัสดีจ้า แนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อน นี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออาซาค่ะ
cover เป็นใครวันนี้
เป็นจองฮัน
จองฮาน จองฮานต้องใส่เปลือกทิพย์เปลือกทิพย์แล้วคนนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
ชื่ออานค่ะ
เออ
ก็เป็น S.Coups
สวัสดีค่ะน้อง สวัสดีค่ะตัวกระปิ๋วริวชื่ออะไรคะ
ชื่อ Rung ค่ะ
ชื่อ Rung
Woozi ค่ะ
เป็น Woozi ผมชมพู เริ่มเลย อ๋อเป็นเอสแล้วชมเป็น Woozi Woozi สีชมพู เป็นได้ไปได้ โอเคเวอร์ ซ้อมวันแรก
อุ้ย สภาพน่ากลัวมาก
ไปดีกว่า เจอกันพรุ่งนี้
แสงสี
เออ
ใช่ แล้วก็เป็นจังหวัด เต้นเจ็ดแล้วขวา1 2 3เป็น2 เป็น 5 6 7เป็น 8 1เป็น 2 3 4 5 6 7 8เป็น 1 2 3 4เป็น 5และ 6และ 7 8
Heaven's door. We do
<laughs>
Knock, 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 no heaven's door.
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดูดูดู แล้วก็ในไอซีใช่ไหมมันเป็น ห้าไปแบบปัดห้าและ ค่ะ ยกขาเลยก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและ เป็นหนึ่งแอนสองใช่
Knock, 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 no heaven's door. Whipped cream 구속 들었어 있는 곳에서 이대로 지켜 박자에 맞춰 박수. Cause I'm a bad, you bad,
สวัสดีทุกคนวันนี้เป็นวันที่3ในการซ้อมเต้นนะคะทุกคนซึ่งนี่ก็เราสามคนก็มาถึงแล้วนะคะแล้วก็อ๋อ
จะดูเอาเองแล้วกันว่ามันวุ่นวายขนาดไหนจริง
อ๋อ อ๋อดูอ๋ออ๋อ
เราเลี้ยงเด็กอนุบาลนะรู้ยัง
อ๋อดูอ๋อสภาพอ๋อ อ๋อ
มันนานหรือยังนะที่เราไม่ได้
อ๋อ สวัสดีค่ะลืมสัมภาษณ์เลยวันที่3เพิ่งมาสัมภาษณ์ ชื่ออะไรเอ่ย
หญิงค่ะ
ชื่อหญิงค่ะเขาว่าเป็นใครคะ
ดีโน่ค่ะ
เป็นไง บ้างซ้อมเป็นดีโน่ไป5 6 7 8ตื้อตื้อตื้อมันจะปีนะมาเก็บตัวเล็กๆนิดเดียวตื้อตื้อตื้ออันเนี้ยที่เห็นมันใช่ตัวเฉยเป็นท่าละใช่ไหมแล้วค่อยเก็บ7 8ตื้อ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 เทแปะ7 5 6 6 6 7ตื้อ 7 โอ้ใช่ไหมจะเป็นตาตาอันนี้ขามันใช่ปะท่าเนี้ยมันเป็น ใช้เล่นแบบโป๊กนะตื้อปะตื้อปะ5 6 7 8 ลงเป็นและ2เป็น3และ4เอาใหม่5 6 7 8ไปตื้อตื้อตื้อ ตานะ5 6 7 4 5 지금 이제 한너 인정이요
เราเลือกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีได้ไหมเรื่องราคา
ตอนนี้ทำอะไรกันเพื่อน
ดอกไม้ทำ prop
เออ Snap Production หรอ เออ เป็นสาวดอกไม้ที่จ้อเหรอเนี่ย Baby I can see Baby I can see เอ้ย
แนะนำวอนอูหน่อย พาไปแนะนำวอนอูหน่อย น้องธนิมใช่ไหม
เป็นวอนอูคนใหม่ของเรานะคะ
ก็ขอบคุณน้องมากๆ น้องจะ one day miracle ให้กับเรา สู้ๆนะคะ
ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปพร้อมกันว่าน้องเขาจะเปิดให้
ใช่
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้อยู่แล้วกูทำไม่ได้
น้องบอกทำไม่ได้
ทำไม่ได้ กัดฟัน น้องธนิมทำได้ โรเซ่โรใจ
เก่งมาก เก่งมากแกมันเก่ง
เราต้องไม่ให้ซีน อย่าหาซีนให้มัน
5 6 7 8เป็นตื้อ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  ห้า หกไปไหนเป็นตื้อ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 เป็นตื้อตื้อก็ได้ เดี๋ยว ทุกคนน้องชื่อมี
<laughs>
มึงเป็น ทำไมมานั่งตรงนี้คน ทำไมมึงมานั่งตรงนี้คนเดียว เฮ้ยวันนี้เต้นถูกเป๊ะๆเก่งมากเลย เก่งมากเลย เก่ง ร้องทำไมชิบหายแล้วเก่งมึงกูฝาก
ปัดอยู่
เฮ้ยใครร้องไห้อ่ะ ไม่เฮ้ย เฮ้ยมีคนร้องไห้ ช่วยด้วยมีคนร้องไห้อ่ะ
วันนี้โชว์วันนี้ถูกหมดเลย
ภูมิใจ
เก่งมากเลย เก่งมากเลย
แต่กูถ่ายติดแต่ตูดมึงค่ะกูถ่ายติดแต่ตูดมึงกูถ่ายนะแด้ แต่กูติดแต่ตูดมึงค่ะกระเทย คนเก่งมากค่ะยกเว้นตัวกูที่ยังเต้นอยู่ในวันนี้นะคะ โก อะไรอ่ะ มึงใครเอาแมวน้ำเข้ามา มึงใครเอาแมวน้ำเข้ามา
แต่ก็ทำอะไรคะทุกคน
ลิปมีอยู่ไหมเนี่ยที่ปากน่าจะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ก็หลังจากที่ซ้อมมามาสุดท้ายใช่ปะ เหตุมันก็เกิดจากการที่เราอยากจะทำให้มันเวอร์วัง
เวอร์วังจริง
ก็เลยไปทำการซื้ออย่างที่ทุกคนเห็นใช่ปะเราก็ไปซื้อ มาแล้วเรียบร้อยพวกดอกมงดอกไม้จะมาจัดโดยที่เราจะมีพี่โบช่วย
สวัสดีค่ะ งานนรกของจริง ไม่เห็น เฮ้ย อันนี้คือกินข้าวนะคะทุกคน กินข้าวท้าดาว
มันกินถนัดได้ยังไงวะว่ามันเจ็บขาอยู่เหมือนกันนะ original
ไม่แล้วมันก้มไปอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่มันก้ม
จะคุมกล้องเยี่ยมมาก ความ นี่ไม่ใช่ภาพนิ่งแต่อย่างใดแต่นี่คือ อินฟลูเอนเซอร์
Knock, knock, knocking on heaven's door. 너 선수 너무 빠른 I'ma take it slow. 슬픔이 없는 곳에서 이제는 좀
วี่มึงรู้ป่ะว่ากูกลางซีนมึงอะ
อะไร
กูไม่หันหน้า
อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มึงฝั่งคนขยันกับฝั่งฮา ฝั่งคนขยัน ฮา
เฮ้ย
อ๋อ มีคนลูกค้ามาเสิร์ฟแก้วน้ำนะคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปจบแบบงงๆนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้อย่างที่เห็นไปว่าอัดจริงละ ก็เลยมาเลี้ยงข้าวน้องๆที่มาช่วยงานเราวันนี้นะคะ อาจจะเต้นแล้วไงประเด็น
อ่ะก็ รอดูคลิปเต็มพวกเรากันได้นะคะ
ใช่ บ๊ายบาย
ให้น้องไว้ไว้หน่อยให้น้อง
เดี๋ยวให้น้องบ๊ายบาย น้องๆบ๊ายบายหน่อยเร็วเห็นไหม
เห็นครบ
เห็นปะ บ๊ายบาย บาย